นะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเด้อไม่ได้ทักทายก็ขออภัยด้วยนะคะอืม มีแผนล่อเสือออกจากถ้ำมาสันติแผนอีหยังของมันวะเออ <laughs> นางได้เจ็ดคนอื่นจะได้เก้าพุ่นแล้วแม่นบ่ <laughs> อ่านะโอ้ยเนาะทุกวันนี้นะทุกวันนี้นะนางบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเป็นแผนใช่ไหมเป็นแผนในการล่อเสือออกจากถ้ำหรือว่าเป็นแผนในการทำนู่นทำนี่มันบ่อืม เดี๋ยว เออแผนสิล่มสิบอกให้เออเดี๋ยวแผนสิล่ม <laughs> วางแผนให้ดีหน่อยจ้าวางแผนให้ดีหน่อยในแต่ละเรื่องแต่ละอย่างนะเออ นะได้ข่าวแว่วมาอืมในนิทานอีหยวกเน่าแห่งบ้านกกล้วยเออจะมีการเขาเรียกอะไรนะอืมลงพื้นที่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเร็วๆนี้นะคะแววข่าวแววมาเด้อเออข่าวโคมร้อยข่าวโคมร้อยก็ได้เออไม่ชัวร์นะจ๊ะไม่ชัวร์ <laughs> กูบอกการันตี <laughs> นะคนละชุดนะจ๊ะที่เคยมานะจะบอกให้อืมเป็นคนละชุดนะจ๊ะใหญ่กว่าชุดที่เคยมานะจ๊ะจะบอกให้ <laughs> อ๋อนางพูดถึงชาละวันที่ออกมาจากถ้ำเฮ้นะไปไปพูดถึงทำไมอันอันอันไปพูดพูดถึงเขาทำไมอืมนะ ว่าด้วยเรื่องว่าด้วยเรื่องของงานเดอเออคนคิงลูกมันบอสองสาวสองสาวสวัสดีค่ะสองสาวอืมนะอืม ไว้ก่อนทั้งนั้นใช่ค่ะทำทำอะไรก็ต้อง วางแผนไว้ก่อนทั้งนั้นแมนปลาแก้วอืมแผนอีแผนเยอะแทนเนาะแทนเนาะแมนพี่ไว้สิบห้าแผนหลายแผนสูงเออแผน แผนแผนซัวๆนั่นน่ะเออแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั่นอืมนะอืมเดี๋ยวก็รอรอรอดูว่าแผนน่ะจะล่มหรือเปล่านะเออ <coughs> เอาชัวร์ๆพอลลี่หนูไม่การันตีค่ะหนูได้ยินแว่วๆมา <laughs> หนูได้ยินแว่วๆมานะคะอืมโดยมีหนังสือตอบรับอะไรมาเรียบร้อยแล้วแต่เราก็เออเราก็ไม่ได้การันตีให้ใครหรอกนะอืมอ่า <laughs> อย่ามาเสื้อข่อยเถอะข่อยว่าไปซื้อละเออนิทานจากนิทานนะอืม นะอ่าแผนหรือแผลกันแน่จ้ะ <laughs> อ่าแต่เห็นเอกสารอยู่เด้ <laughs> ว้าวซุปเจ้าคือได้เห็นเออ อ่าซุปเจ้าคือได้เห็นเอกสารแล้ว <laughs> เรื่องนี้ไปไวมากเออเร็วจริงๆเลย <laughs> อ่าค่ะคุณครูพอลลี่ก็ สอนนักเรียนเข้าใจไหมอืมอ่า ค่ะเรียกหนูว่าอาจารย์ก็ได้ค่ะ การที่เขาเรียกอาจารย์ อาจารย์อาจารย์น่ะ บางทีเขาไม่ได้มีอาชีพเป็นครูก็มีได้ เออ นะ มึงอย่าไปถามหาความเป็นความเป็นอาอาชีพของเขา เออ นะ เรียกอาจารย์หรือเรียกครูนี่ นะ ไม่จำเป็นจะต้องอ่ามีวิชาชีพครูนะ เอออันนี้กูจะสอนอีกอย่างหนึ่งเออ นะ แล้วไปด้อยค่าความรู้ความสามารถมึงนะไม่มึงน่ะเขาเรียกอะไรอีหยวกเน่าในนิทานนะอืม มึงไม่รู้แล้วว่าเขากำลังสอนมึง เออ สอนถึงอะไร สอนถึงการมีมารยาทในสังคม สอนถึงอะไร สอนถึงการวางตัว สอนถึงพฤติกรรมนะ พฤติกรรมที่มันไม่สมควรในสังคม ในสังคมโซเชียล อืม นะ ถ้ามึงไม่มีช่อง ช่อง YouTube หรือช่องโซเชียลเนี่ย ใครจะมาว่าให้มึงได้ เออ นะคะ ค่ะ คุณครูบันดอยสวัสดีค่ะ อืม ใครจะเอามึงมาว่า เมนบอ เขาพูดถึงความไม่เหมาะสมในการวางตัวของมึง แต่มึงบอกว่าทำไมมาเดือดร้อนกับชีวิตมึงจัง ก็เพราะมึงเป็นเน็ตไอดอล มึงเป็นยูทูบเบอร์ มึงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ การที่จะวางตัวนะต้องเป็นแบบอย่าง อืม นะ เข้าใจคำนี้บอ เออ สิ่งที่เขาสิ่งที่เขากำลังพูดถึง เขามาสอนสั่งสอนมึง เขาไม่ได้จะเอาชนะ อืม มึงมึงเป็นอะไรมากไหมกับเรื่องจะเรื่องแพ้เรื่องชนะนี่คือมึงแพ้ไม่ได้ใช่ไหม หน้าใหญ่ เออ หน้าใหญ่ คือกูแพ้ไม่ได้แต่ละเรื่องนี่ อืม นะ กูแพ้ไม่ได้แต่ละเรื่อง แต่ละสิ่งแต่ละอย่าง เออ ตูมึนบ่ <laughs> มึงเนี่ย มึงอ่ะเขาเขาที่เขาพูดเพราะอะไร เพราะมึงไหนไม่รู้สึกตัวว่าสิ่งที่มึงทำนะมันมันไม่เหมาะสมไม่ไม่สมควร แล้วบางครั้งมันถึงขั้นเข้าข้อผิดกฎหมาย มึงรู้บ้างไหม ฮึไม่รู้ค่ะ <laughs> เออ ฉันเป็นตัวของฉันเองค่ะ แค่อยากเป็นตัวเอง อยากเป็นตัวฉันคนเดิม อย่าเติมอะไรลงไป ค่ะ <laughs> ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิตหนักๆ มีรักก็อยากให้ผ่อนคลาย เออ นะ อืม อยากเป็นตัวเองค่ะ <laughs> เพลงกับม้าบัดนี้ <laughs> เออ ผู้ใดอย่ามาอย่ามาเปลี่ยนแปลงฉัน อืม นะคะผู้ใดอย่ามาเปลี่ยนแปลงฉันจ้า นะ ฉันขอเป็นตัวเอง เป็นคนเดิมคนเก่านะคะ ของฉันจ้า <laughs> เออ นะ อืม อ่า แล้วการที่มึงคิดแบบนี้น่ะ มันไม่ใช่มึงจะมาเป็นตัวเองในโลกโซเชียลมากเกินไปไม่ได้ สิ่งที่การเป็นตัวเองของมึงในโลกโซเชียลบางครั้งมันผิด อืม อืม บางครั้งมันผิดอะไร เขาเรียกว่า อ่า ผิดทั้งกฎหมายด้วยนะในบางเรื่อง แล้วบางเรื่องมันผิดศีลธรรมบางเรื่องมันก็ เขาเรียกว่าไม่เหมาะสมอืมนะมึงอย่าเอาตัวตัวของตัวเองน่ะออกมานำเสนอมากเกินไปอ่าเข้าใจบอสิ่งสิ่งที่เขาพูดถึงน่ะอืมสิ่งที่เขาพูดน่ะ เออ <coughs> เขาไม่ได้กะจะมาเอาชนะมึงหรอกนะแล้วทำไมมีอาชีพ เป็นอาจารย์ทำไมไม่ไปสอนเออนะ มึงดูเวลาตอนเขาไลฟ์สดสิ เออมันนอกเวลาจ้า <laughs> นะเขาไม่ได้มานั่งไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืนเหมือนมึงจ้านะ <laughs> เออมันนอกเวลาทำงานค่ะเวลาเขาขึ้นไลฟ์น่ะมึงแหกแหกหูแหกตาดูหน่อยจ้าอืมนะ ตอนกลางวันถ้า อันนี้เราก็ไม่รู้จักตัวตนเขาหรอกนะตอนกลางวันเขาอาจจะไปสอนสอนจริงๆก็ได้นะอืมนะแล้วมึงบอกว่า เออมึงบอกว่างานของมึงงานของมึงคือมึงทำยูทูบเบอร์ทำไมไม่คิดย้อนกลับแล้วว่าอันเขาที่เขามานั่งวิพากษ์วิจารณ์ที่เขามานำเสนอก็เป็นงานของเขาเหมือนกันทำไมไม่คิดกลับคะอืมนะอย่างเงี้ยอย่างที่กูมาพูดเงี้ยก็งานของกูเหมือนกันเออก็งานของกูค่ะ <laughs> เออนะจะเอาจะเอาแต่เออเอาดีเข้าตัวตัวเองไม่คนเดียวไม่ได้ค่ะคนอื่นเขาก็ทำงานเหมือนกันค่ะเนี่ยที่กูมานั่งแวะพูดแวะๆอยู่นี่ก็งานของกูเหมือนกันค่ะนะทำไมไม่เอาเวลาไปทำงานทำการเอาก็นี่งานเนี่ยงานงานของกูเนี่ยเออนะอืมสงกรานต์ก็เหมือนกันเขาก็พูดก็งานของเขาค่ะอืม นะมึงมึงจะยึดงานนี้เป็นของมึงคนเดียวไม่ได้ค่ะ <laughs> เออมึงจะยึดงานนี้เป็นของมึงคนเดียวไม่ได้ค่ะ นะ อืม ใช่ค่ะเขาเออ แกบอกว่าให้ความรู้ทางด้านกฎหมายเลยเรียกอาจารย์น่าจะเป็นวิทยากรใช่ค่ะนะเออ บุญค้ำสวัสดีค่ะคุณบุญค้ำนะอืม มันน่าไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเออความมั่นใจนะคะความมั่นใจคืออะไรอืมนะ